LMS ตอนเข้าหน่วย LBG ตอนพิเศษ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย คือว่านายชื่อว่าอะไรอ่ะ ฉันไม่รู้จักนายเลยอ่ะ มันอยู่โรงเรียนกันน่ะ ฉันจะ ฉันไม่รู้จักเลย เพราะว่าฉันก็เรียกแต่นายนายนาย
อ๋อ ฉันชื่อ ชื่อ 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 ชื่อว่าอะไรวะนึกไม่ออก
เอ้าทำไมไม่ตอบอ่ะ
กูไม่ กูไม่รู้ชื่อตัวเอง
น้อยแกไม่บอกชื่อฉันน่ะ แกหาเรื่องฉันเหรอ
แล้วแกจะมาหาเรื่องฉันทำไม สัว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  มึงมานี่
ฮะ แกพูดอะไรของแกอ่ะ อ้า นี่แก ทำอะไรของแกเนี่ย
อ๋อ เมื่อกี้ฉันล็อกตัวแกให้ขึ้นไปบนฟ้า แกไม่ตายอีกเหรอ
เออใช่ ฉันเป็นอมตะ
เออ ได้ คิกเท้า
น้อยแน่ ฉันต้องกลายร่างแล้ว บอกบอก เฮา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  เฮา
ทำเป็นอวดเก่งแค่มนุษย์หมาป่า ฉันก็สู้ไหวอยู่แล้ว
แกยังไม่รู้ฤทธิ์ของหมาป่า พลังตะคุบ
เจ็บนะ สลักเงา
อ้า โดนเตะฉันยังไหวอยู่ตะคุบ อ้าเจ็บโว้ย มา เตะ
โอ้ยเจ็บแก น้อยแน่
มาตัดสินกันว่าใครจะชนะ ตะคุบ ยอมแพ้หรือยัง
โน ฉันไม่ยอมแพ้หรอกกระโดดชี้ฟ้าแล้วเตะ
อ้า สู้ไหมสู้ไม่ไหวแล้วกลับร่างเดิมดีกว่า สู้ไม่ไหวแล้ว เตะ เฉือนคอเตะ แล้วก็ทุบไปอีกหมัด
โอ้ยเจ็บ
พลังคนยักษ์ เฮ้ยยา ฮะ
โอ้พระสงฆ์โคตรใหญ่มโหฬารเลย
โดด ทีบหน้าเข้าไป มากเข้าให้
โอ้ยยอมแล้ว
แล้วแกสำนึกผิดยัง
ครับผมสำนึกผิดแล้ว
ดีมาก สรุปแกชื่อว่าอะไรอ่ะ
เออฉันบอกก็ได้ ฉันชื่อว่า ฉันชื่อว่าเฉยนะ
ก็ ก็แค่นั้นแหละ หากคุณชื่นชอบการ์ตูนของผมโปรดกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่เวลาคลิปใหม่ๆมาคุณจะได้ไม่พลาด